ว่าโอ้หลายๆอย่างนะเปลี่ยนไปเยอะนะในโลกโลกโซเชียลนี่นะ เขาด่าแบบด่าพระแบบแบบไม่อันนั้นเลยนะ เนี่ยอยากมาเตือนสติอีกอย่างนิดหนึ่งว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่าคำด่าเนี่ย เป็นอกุศลโดยฝ่ายเดียวนะคุณโยม หมายความว่าเราจะด่าใครก็ตามด่านกด่าไม้เนี่ย ด่าด่าใครก็ตาม ถามว่าอกุศลเกิดไหมคุณโยม เกิดนะ แล้วที่สุดของการด่าเขาเรียกว่าอริยุปปวาทะ คือการ ด่าพระอริยเจ้ามีพระพุทธเจ้าพระโสดาบันขึ้นไปนั่นแหละ ขั้นเข้าขั้นเลยว่า ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน อันนี้คือหนักสุดในกรรมที่เป็นทางวาจา แล้ว เรา <laughs> คือพระบางรูปอย่างที่บอกว่าบางบางท่านท่านก็อาจจะกิริยาหรือว่าท่านไม่ได้ศึกษาเนี่ย อาจจะไม่เหมาะสมอาจจะผิดไปบ้าง แต่ต้องเตือนไว้ว่า พระภิกษุในพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นบุคคลที่บวชด้วย พุทธานุญาตคือพระพุทธเจ้าจะต้องใช้กรรมวิธีก็คือเรียกว่ายติจตุถกรรมต้องบวชด้วยพระพุทธเจ้าอนุญาตไม่ใช่ใส่พระเหลืองแล้วบวชได้เลย นะเพราะฉะนั้นตราบใดที่ท่านยังไม่ได้ ถึงความวิบัติแห่งศีลเข้าขั้นปาราชิกสี่เป็นต้นท่านก็ยังเป็นพระอยู่คุณโยม ท่านก็ยังเป็นพระอยู่ เพราะเราอ่าใน สำนวนของ โบราณบัณฑิตท่านกล่าวว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ ถามว่าเราสามารถที่จะติเตียนได้ไหมเราติเตียนได้แต่ติเตียนด้วยใจที่เป็นกลางโยม อย่างจะบอกว่าโอ๊ย ท่านเป็นพระนี่ท่านก็เข้าข้างพระ ไม่ใช่คุณโยมอันนี้เป็นเป็นคำพูดจริงๆคือเราจะต้องทำใจให้เป็นกลางด้วยการติเตียนเราอย่าไปด่า เพราะว่าเราไม่มีญาณอย่างรู้ว่าคนที่พระที่เราด่าเนี่ยเนี่ยอย่างน้อยๆแหละท่านบางท่านท่านไม่ได้ปาราชิกแหละ อ่าหรือว่าไม่รู้ว่าท่านได้อริยบุคคลขั้นไหนบ้าง การด่าเนี่ยจะมีโทษมากต่อเมื่อ บุคคลมีคุณมากถ้าเราด่าสัตว์อ่ะมันไม่มีคุณมากมันก็มีมีให้ผลที่เจ็บแสบขั้นหนึ่ง คนมีศีลก็ให้ผลหนักขั้นหนึ่ง คนมีศีลมากก็ให้ผลหนักขั้นหนึ่งแต่ที่เป็นพระคุณโยม เนี่ยอันนี้คือมามาเตือนสติเฉยๆ เพราะว่าทุกวันนี้ น่ากลัวเนี่ยโทรศัพท์เนี่ย มันเห็นสิ่งที่กระทบจิตใจได้อย่างง่ายดายทำให้จิตใจนี้รุ่มร้อนเศร้าหมองได้ รุ่มร้อนเศร้าหมองได้ เพราะฉะนั้นนะ มาเตือนสติคุณโยม เตือนสติว่า บางคนบางท่านท่านเขาอาจจะ ทำให้เราหลงทางแต่เราจะต้องยึดหลัก ถ้าเรามีหลัก หลักธรรมที่ชัดเจนในใจว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรสอนอย่างไร สอนไปเพื่ออะไร เราก็จะ เหตุการณ์เหล่านี้เราก็จะวางใจได้ถูกต้อง วางใจถูกต้อง วันนี้สมควรแก่เวลามีอะไรถามอีกไหมคุณโยม ถามได้
คือมีคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านว่า คือเขาด่าคนมาเป็นสิบปี
อืม
คนคนนั้นที่เขาโดนด่าบางทีก็ไม่ได้ทำความผิดอะไร
อืม
เขาก็ด่าด่าด่าไม่เห็นเขาเป็นอะไรเลยเป็นเพราะ
คือเราโยมต้องเข้าใจอย่างเหมือนเคยพูดไปแล้วเรื่องของกรรม กรรมเวลาให้ผลเนี่ยมีให้ผลทั้ง ทางชาตินี้ ให้ผลในชาติต่อไปให้ผลในประวัติการบ้างก็คือว่าในระหว่างที่ไปบังเกิดแล้วหมายหมายความว่าบางทีให้ผลในชาตินี้เลยเช่นกรรมหนักๆเนี่ยสามารถให้ผลในชาตินี้ได้เลยหรือว่าบางกรรมบางกรรมที่ มันกระทบเราเลยอ่ะเช่นกินเหล้าอย่างเงี้ย มันเป็นกรรมที่มันก่อให้เกิดโรคได้เลยแล้วมันก็ให้ผลได้เลยแล้วมันก็ให้ผลที่ให้ไปอ่า ให้ผลในเขาเรียกว่าเกิดไปปุ๊บก็ไปเกิดในอบายได้เลยอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าบางให้ผลในประวัติการก็คือว่าพอพ้นจากนรก ทุคติวินิบาต อ่าสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ยังทำให้พอเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ทำให้เป็นคนบ้าใบ้หูหนวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าการให้ผลเพราะฉะนั้นบางบางกรรมบางอย่างเขาไม่ให้ผลในชาตินี้คุณ อาจจะให้ผลใน ชาติหน้าเลย ในลักษณะของ จุติแล้วก็ไปปฏิสนธิก็คือไปบังเกิดนั่นแหละหรือว่าให้ผลในประวัติการ หมายความว่าอย่างไรเช่น ถ้าเรามีจิตประทุษร้าย ถ้าเรามีจิตประทุษร้ายอย่างเงี้ยเห็นใครก็โอ้หงุดหงิดด่า ให้ผลในประวัติการหมายความว่าเวลาเกิดเป็นมนุษย์ เราก็จะไปอยู่ในสังคมอย่างนั้นน่ะอยู่ไปอยู่สังคมไหนก็จะมีดีมีแต่อยู่ในสังคมที่มีความขัดแย้งอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น เขาอาจจะไม่ได้ผลในชาตินี้คนนี้แต่มันจะเป็นผลเนื่อง ในชาติต่อไปหรือว่าในอัตภาพถัดไป
เนี่ยค่ะแต่คนที่น้องเนี่ยแต่คือโดนแต่ด่า
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจว่าเขาเป็น แบบนั้นแล้วอะไรแต่ว่าใจ
อ๋อ
ภาวนา มันเป็นเวลาแบบเป็นมัน แต่มันมี ลึกนึงอ้าวก็ไม่ดีค่ะอ๋อ
อ่าดีๆแล้วคุณโยมนั่นแหละมันก็อาจจะมีชั่ววูบหนึ่ง เราเราจะต้องมนสิการบ่อยๆเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรความโกรธมันจะหาย เราหนึ่งแผ่เมตตาใช่ไหมอ่าอย่างที่บอกแผ่เมตตาไป อย่างที่สองก็คือ อ่า คิดซะว่าทุกอย่างบนโลก เป็นขันธ์ห้าคุณโยม มันไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยรูปร่างของเราเนี่ยเกิดมาจาก ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ อีกหน่อยมันก็สลายไปเสียงที่ได้มากระทบมันก็เป็นแค่เสียงนั่นแหละเหมือนเสียงนกเหมือนเสียงกามากระทบเรา เป็นสมมุติคำต่างๆที่คำด่าที่มันน่ากลัวมันรุนแรงเนี่ยมันก็เป็นคำที่เขาสมมุติขึ้นมา เช่นสมมติว่าคำว่าหยาบที่ว่าควายใช่ไหม มันก็เป็น คำที่เขาสมมุติเนี่ย เขาเรียกว่าอ่า เราจะต้องแยกให้รู้ถึงว่ามันเป็นบัญญัติมันเป็นสมมุติคำที่เขาด่าเนี่ยมันก็ค่สมมุติเนี่ยมันไม่ได้เจ็บแสบอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้คุณโยมต้องมนสิการสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นขันธ์ห้าคนที่ด่าเราก็เป็น อ่าเป็นอ่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นแค่ก้อนอะไรต่างๆเสียงที่เห็นก็เป็นแค่เสียงที่มากระทบเฉยๆ ทำใจให้เป็นกลางว่าเป็นเสียงที่มันกระทบ ไม่อย่าเอาอารมณ์ไปจับว่ามันเป็นคำอันนี้คำหรือว่าถ้าเอาอารมณ์ไปจับก็ต้องบอกว่าคำอย่างเงี้ยเป็นคำที่บัญญัติไม่ได้มีความหมายไม่ดีอะไรอะไร แต่ว่ามันก็อย่างที่บอกเลยมันด้วยความที่มันมีกิเลสทุกคนมันมีกิเลสในนอนเนื่องอยู่ใจเป็นปุถุชนมันอาจจะมีแต่ สำคัญคือจะต้องดึงสติกลับมา ให้ไว ครับ
ขอคำแนะนำพระอาจารย์เรื่อง สิ่งสุดท้ายที่เป็นกุศลนะคะ
อ่า
ถ้าถ้าในที่พระอาจารย์เล่าในชีวิตของพระพุทธเจ้า ชีวิตนี้เนี่ย ถ้าถ้าจะยังไงคะถึงจะพูดได้เลย เพราะว่านึกไม่ออก
<laughs> อยาก อ๋ออย่างอย่างที่บอกในเรื่องนะ ในเรื่องนี้เขาไม่เคยเขาไม่เคยทำอะไร อย่างที่เคยเล่าไปมันมีกรรมหนักใช่ไหมกรรมหนักฝ่ายกุศลก็มีการได้ นั่ง อ่าได้ได้สสมาบัติเป็นต้น กรรมหนักฝ่ายกุศลก็มีอนันตริยกรรมใช่ไหมถ้าเราได้กรรมหนักเนี่ยกรรมหนักจะมาปรากฏก่อนตอนที่เราจะตายนะ ต่อมาถ้ากรรมหนักไม่ได้ทำก็จะเป็นอาสันนกรรมไออาจินกรรมคือกรรมที่ทำบ่อยๆต่อเนื่อง เห็นไหม แต่มัทธกุฎลีมีไหม ไม่มีอย่างที่อย่างสุดท้ายถ้าไม่มีกรรมหนักไม่มีกรรมทำอย่างต่อเนื่อง อ่าอันสุดท้ายอาสันนกรรมแปลว่ากรรมในที่ใกล้ มัทธกุฎลีไม่มีกรรมหนักเลยไม่เคยทำทานไม่เคยรักษาศีลไม่เคยทำอะไรอย่างต่อเนื่องเลย แต่กรรมในที่ใกล้ก็คือว่าตอนจะตายเนี่ยเห็นพระพุทธเจ้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าอาสันนกรรมใกล้จะตายแล้วจิตไป จับเอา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 พุทธานุสติมาเป็นอารมณ์พอดีเห็นไหมเพราะฉะนั้น เราจะต้องหมั่น ฟังบ่อยๆคุณโยมฟังธรรมระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่อยๆคืออ่า ยังไงดีนะ
ปฏิบัติบ่อยๆ
ใช่ปฏิบัติบ่อยๆคือเราอาจจะต้อง ระลึกถึงพระพุทธเจ้าบ่อยๆทำความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นบ่อยๆอาตมาจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังพระมีพระรูปหนึ่ง อันนี้อาอาจารย์เล่าให้ฟัง ท่านไปอยู่วัดหนึ่งแล้วท่านก็เห็น พระอาจารย์รูปนี้เนี่ย นั่งมองพระพุทธเจ้าในโบสถ์ นั่งไป นั่งสักพักก็กราบ กราบกราบ เสร็จแล้วก็ เดินปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วก็มานั่งมองพระพระพุทธรูปนั่งก็กราบกราบ แล้วท่านถามว่าเอ๊ะ ทำไมท่านอยู่ในโบสถ์ได้ทั้งวันเนี่ยกราบได้ทั้งวันเลยปฏิบัติแล้วก็กราบ ใช่ไหมว่า แล้วเขาก็บอกอ่าพระรูปนั้นก็บอกว่า ถ้าเราเนี่ย ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าให้ชัดเจน ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ให้ชัดเจน มันศรัทธานะมันเลื่อมใสเห็นพระพุทธรูปเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าเนี่ย มันอยากกราบอ่ะมันอยากแสดงความเคารพ เพราะฉะนั้น หลักการก็คือ เราจะต้องระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าให้ชัดคุณโยม ลองไปหา หาดูพุทธคุณ เราจะต้องไปหาดูพุทธคุณว่าพระพุทธเจ้ามีคุณอะไรบ้าง อย่างต่อมาก็คือการไปดูชาดกหรือว่าการสร้างบารมีของพระพุทธเจ้า ก็ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะ ได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ แล้วได้มาบังเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ต้องมีความกรุณาในใจอย่างไรแล้ว ฟันฝ่าฝ่าฟันสร้างบารมีมาอย่างไรจนได้มาเป็นบรมศาสดาของเรา แล้วก็ใจของเรามันก็จะเกาะเกี่ยว หรือว่าอย่างมากก็คือ <laughs> ก่อนจะนอนเปิด ธรรมะก็ได้เปิดบทสวดมนต์ก็ได้ อ่าใช่ใช่คุณโยม แต่ว่าคือบางทีเรื่องของใจเนี่ยมันมันรู้ไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่า เราทำบ่อยๆอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันยังไงมันก็ได้ผลอย่างเนี้ยอย่างที่เรามาทุกวันเนี้ย เนี่ยยังไงมันก็ ถ้าใจมันเกาะเกี่ยวนะเรามาด้วยความตั้งใจมาด้วยความศรัทธาจริงๆเนี่ย ยังไงมันก็ ติดอยู่ในใจของเราอยู่
ไม่ได้เป็นการทำเพื่อหวังผลใช่ไหมคะหมายความว่าเออ เออ การที่เราอะ ทำอะไรแล้วเราอยากอันนั้นอยากอันนี้ เหมือนกับเป็นกิเลสหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ คือ พระพุทธเจ้าบอกว่า แม้แต่กว่าการเป็นพระเจ้าหรือแม้แต่การ อ่าได้จะอ่าการได้อริยบุคคลเนี่ยมาจากความอยากก่อน จริงๆมาจากความอยากเจ้าพระพุทธเจ้าเคย เทศเรื่องหนึ่งว่าบัวเนี่ยเวลาจะเกิดเกิดจากอะไร เกิดจากตม เหมือนกันการที่เราจะได้บรรลุธรรมได้โสดาบันหรือว่าได้สวรรค์ได้อะไรอย่างเงี้ย จะต้องเกิดจากความอยากเป็นเบื้องต้นก่อนแต่ว่าอยากในที่นี้เขาเรียกว่าฉันทะ อ่า ฉันทะไม่ใช่อ่ามีฉันทะคือการเนี่ยอยากในการที่จะทำความดี กับคำหนึ่งคือกามฉันทะ อันนี้ต่างกันเลยคำว่าฉันทะเหมือนกันเนี่ยอยากเหมือนกันแต่อยากกามฉันทะนี่คืออยากในอารมณ์ในรูปรสกลิ่นเสียงแต่การอยากที่จะทำความดีแล้วได้บรรลุสิ่งนั้นได้บรรลุสิ่งนี้ได้ถึงความเป็นสุคติ ได้เพราะว่าจะได้เหมาะแก่การสร้างบารมีเงี้ยไม่ถือว่าเป็นความอยากในทางที่เป็นฝ่ายอกุศล ต้องอยากให้ถูกต้อง ฉันทะแต่ไม่ใช่กามฉันทะ
อย่างน้อยการที่ ในขณะที่ปฏิบัติสวดมนต์ใจเราก็อยู่ใน
ใช่
ภาวะที่ดี
ใช่ คือบางทีมันอย่างที่บอกว่าใจนี่มันไปได้หมด ใจมันไปก่อนมันไว จะไป คิดถึงดวงจันทร์ก็ไปถึงดวงจันทร์แป๊บเดียวใช่ไหม ใช่ไหมเราต้องหาหลักคุณโยม อ่าบางคนชอบพุทธานุสติก็เอาหลักพุทธานุสติบางคนชอบมรณสติก็เอามรณสติ เนี่ยที่คำว่าปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมก็คืออย่างเงี้ย ไอ้ที่บอกไปไอ้อารักขกรรมฐานเนี่ย เมตตาภาวนาอะไร เจริญเมตตาเนี่ยอย่างคุณโยมเนี่ยก็ต้อง มันเจริญเมตตาเราจะไปอันอันมรณสติปรารถนาให้เขาตายไม่ได้ก็จะ เราจะต้องเจริญเมตตาเออบอกว่าเออเราก็ปรารถนาความสุขเขาก็ปรารถนาความสุข แล้วก็แผ่มันแผ่ อาจจะเขาอาจจะไม่ได้ตอบโต้เราแต่มันได้ที่ใจ นี้เป็นต้นบางคนเกิดความโอ มัวเมาในรูปรูปรสกลิ่นเสียงก็หมั่นพิจารณาอสุภกรรมฐานอะไรอย่างนี้เป็นต้นปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ โอเค พอสมควรแก่เวลา เราได้ เจริญสมาธิไปหรือยัง เจริญ ฮะ อ๋อโอเค ในลำดับสุดท้ายนะก็ ให้โยมทุกท่านได้ สำรวมจิตสำรวมใจ ให้ดึงใจของเราที่ ซัดสายไป ในอารมณ์ภายนอก ไปติดอยู่ที่คนสัตว์ที่สิ่งของ ไปติดกับสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ดึงใจเหล่านั้นกลับมาไว้ที่ ตัวของเรา ปรับกายของเราให้ สบายเหมาะแก่การที่จะ ปฏิบัติธรรม วางใจของเราให้ โปร่งโล่งเบาสบาย ดังนั้นให้เราใจของเราไป กำหนดที่ ลมหายใจเข้าออกของเรา ให้รู้ชัดถึงลมหายใจของเรา เป็นแต่เพียงผู้รับรู้ ไม่ต้องไปบังคับนะ ให้เรากำหนดลมหายใจ ของเรา หรือปฏิบัติตามวิธีที่ทุกท่าน ปรารถนาที่จะปฏิบัติ ตามสมควรแก่เวลา